วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูงานต่อเติมชั้นดาดฟ้าให้เป็นบ้านนกนางแอ่นกันนะครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้ก็คือจะมีหลังคาอยู่แล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการทำฝ้าเพดานกันก่อนเลยนะครับ เป็นโครงเหล็ก แล้วก็วางทับด้วยโฟม EPS หนา 2 นิ้ว และปิดทับด้วยแผ่นซีเมนต์บอร์ด 4 มิลนะครับ เมื่องานฝ้าเพดานเรียบร้อย เราก็จะมาทำงานผนังกันนะครับ ในส่วนของงานผนังก็จะเป็นงานผนังแผ่นโฟม EPS นะครับ แต่ความหนา 3 นิ้วนะครับ เพื่อจะช่วยลดน้ำหนักตัวอาคารนะครับ ถ้าเป็นอิฐหรืออิฐมวลเบาเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะนะครับทำให้อาคารมีปัญหาได้ในภายหลังนะครับ งานผนังโฟมก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาโครงผนังตัว U นะครับ แล้วก็ใส่ด้วยแผ่นโฟมห่อด้วยตะข่ายกรงไก่นะครับ หรือตะข่ายใบเมตรแล้วก็ฉาบปูนทับอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของงานต่อเติมตัวอาคารนะครับ ที่เป็นงานโครงสร้างงานก่อฉาบเนี่ยผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 45 วันนะครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มสู่งานระบบนะครับ ระบบภายในก็เริ่มจากการติดตั้งไม้ ติดตั้งระบบทำความชื้น ระบบต่างๆนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ หลังนี้ใช้เวลาไม่เกิน 60 วันนะครับ ตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ
นี่ครับ อันนี้งานรีโนเวทนะครับ จบแล้ว ตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้เดินอยู่ข้างระเบียงนะครับ เนี่ย เดินได้รอบบ้านนะครับ ตอนนี้ ทำใหม่ เป็นผนังโฟมทั้งหมดนะครับ เนี่ยเป็นผนังสองชั้น ด้านนอกจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ท่านไหนที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าเป็นงานลักษณะนี้นะครับ ผมก็ใช้งบประมาณอยู่ไม่เกิน
เดินได้รอบนะครับรอบบ้าน
750,000 ถึง 800,000 บาทนะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับ อันนี้ด้านในนะครับ นี่ อันนี้เพิ่งเปิดนะครับ ต่อหลักบ้านนกหลังเก่า เจาะช่องลงนะครับ อันนี้คราบขี้นก เก่านะครับ นี่นะครับ ช่อง นกเข้าอยู่ด้านบนนะครับหลังเก่า เขาบินลงไปนะครับ อันนี้ทางเชื่อมนะผมก็เปิดรูอย่างนี้นะครับนกก็บินลงมาทางนี้